ไว้วางใจที่จะเข้ามาอาสา
Um, yeah. I think what we're seeing is that
ปตท พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV มุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV นะครับ อยากจะบอกว่าไทยเข้มแข็ง สองพันยี่สิบ นั้นก็ดีพอๆกับ สองล้านล้านของเพื่อไทยนะครับ คือประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยในเรื่องนี้ควรจะเห็นด้วยกัน มันมีบางเรื่องที่เป็น bipartisan ได้นะครับเป็น bipartisan คือมีจุดยืนที่สนับสนุนนโยบายของ ทั้งสองพรรคการเมือง หรือทั้งสองพรรคการเมืองนั้นมีจุดยืนที่สนับสนุนในเรื่องเดียวกันได้ ประชาธิปัตย์และเพื่อไทยเนี่ยถ้าไปดูในเนื้อของโครงการ สอง ล้านล้านบาท แล้วก็ไทยเข้มแข็ง สองพันยี่สิบ นั้น เอาโครงการที่จริงๆแล้วหน่วยงานราชการนั้นชงขึ้นมา มาทำ นะครับ คือบางคนบอกผมว่าใช่เพราะว่าเพื่อไทย ในเวอร์ชันสองล้านล้านบาทที่ทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็เอาจากไทยรักไทย Modernization ในช่วงปี สองห้าสี่แปด มาใช้ อันนั้นใช่ แต่ว่าไทยรักไทย Modernization ในปี สองห้าสี่แปด บางส่วนก็เอาจากที่หน่วยงานราชการเขาเตรียมแผนที่จะทำอยู่แล้ว ผมไม่ได้บอกว่าเอาทั้งหมดนะฮะ แต่ว่าเอาบางส่วนนะครับ บางส่วนนะครับ ไม่ใช่ส่วนมาก แต่ว่าส่วนหนึ่ง และเสร็จแล้วไทยรักไทยตอนนั้นก็วางแผนขึ้นมาเองเยอะ ของประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะ พูดตามตรงในไทยเข้มแข็ง สองพันยี่สิบ นั้น บางส่วนก็เป็นโครงการที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยตอนนี้เขาเล็งที่จะทำเหมือนกัน นะฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีปัญหาขัดแย้งทะเลาะกันเลย มาดูในเนื้อเนื้อของที่ ประชาธิปัตย์เขาเสนอนะครับที่เขาบอกว่าเป็นอนาคตที่เลือกได้อนาคตไทยเข้มแข็ง สองพันยี่สิบ มีอะไรบ้าง โครงสร้างพื้นฐานด้านด้านคมนาคมเขาก็จะทำคมนาคมเหมือนกันเขาก็จะทำรถไฟความเร็วสูงเหมือนกัน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทรถไฟรางคู่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท รถไฟทางคู่สายใหม่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท แล้วก็มีรถไฟฟ้า สี่แสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท ส่วนใหญ่เหมือนกับที่เพื่อไทยจะทำต่างกันตรงที่ว่าเพื่อไทยจะลงทุนกับรถไฟความเร็วสูงมากกว่า เพราะว่าประชาธิปัตย์เขาจะไปลงทุนกับรถไฟแบบอื่นรถไฟรางคู่ทางคู่สายใหม่รถไฟฟ้าแต่ว่าความเร็วสูงเนี่ย เขาจะดึงจีนมาช่วยลงทุน นะเพราะนั่นคือเหตุผล มาดูหน้าที่สองอนาคตที่เลือกได้อนาคตไทยเข้มแข็ง สองพันยี่สิบ ปรับปรุงระบบรถไฟนะฮะผมคิดว่านี่เหมือนกับที่เพื่อไทยพยายามที่จะทำ สองหมื่นเก้าร้อยสิบสอง ล้านบาท ถนนทั้งระบบสถานีขนส่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้ แปดพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทท่าเรือ สองหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ด้านคมนาคมเนี่ยที่น้อยกว่าที่เพื่อไทยจะทำเพราะงบประมาณด้านรถไฟความเร็วสูงเนี่ย ของประชาธิปัตย์เขาจะไปดึงจากส่วนนอกมา ของเพื่อไทยนั้นเสนอให้ไทยนั้นลงทุนเองนะฮะเอาง่ายๆแล้วกันนั่นคือเหตุผลหลักที่คมนาคมดูเหมือนว่าประชาธิปัตย์เขาลงทุนน้อยกว่า ที่เขาเหลือเงินไว้ลงทุนด้านการศึกษาถ้าเอาตามแบบแฟร์ๆเนี่ยเพื่อไทยก็ลงทุนด้านการศึกษาและสาธารณสุข ไปดูงานในช่วงไทยรักไทยแรกๆนะครับ งบประมาณด้านการศึกษาและสาธารณสุขโครงการต่างๆที่เป็นโครงการประชานิยมที่ออกมาในช่วงนั้นก็เป็นด้านศึกษาและด้านสาธารณสุข นะฮะลงทุนไปแล้วด้วยซ้ำไป ของประชาธิปัตย์การศึกษาโรงเรียนวิทยาศาสตร์มหามหาวิทยาลัยวิจัยนะฮะ Research University เนี่ยนะฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทอาชีวะสร้างชาติอันนี้ฟังดูแล้วดีนะฮะนี่หน้าที่สามแล้วนะฮะ ห้าหมื่น ล้านบาทนะฮะหน้าที่สี่นะครับอนาคตที่เลือกได้อนาคตไทยเข้มแข็งสองศูนย์สองศูนย์มีครูพันธุ์ใหม่ นะฮะพัฒนา คุณภาพครูนะฮะ Excellent Center นะฮะ ชื่อเหมือนสมัยถ้าไทยรักไทยตอนนั้นรัฐบาลคุณทักษิณในปีสี่สี่เขาจะตั้งต้องตั้งชื่อแบบนี้นะฮะชื่อแบบเดินๆอย่างเงี้ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นล้านบาทปรับปรุงอุปกรณ์สถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เก้าหมื่น ล้านบาท ผมคิดว่างบกระทรวงศึกษาที่มีอยู่เนี่ยถ้าจะทำตามนี้ก็ทำได้นะฮะเพราะงบกระทรวงศึกษามันเยอะเหลือเกิน สาธารณสุขนะฮะพัฒนาโรงพยาบาล หนึ่งหมื่นสองพัน แห่งทั่วประเทศ ใช้เงิน หนึ่งแสนล้านบาท ไปดูงบสปสชหรือ สาธารณสุขนะฮะ ตัดออกมาหน่อยน่าจะทำตรงนี้ได้เหมือนกัน พัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสถานศึกษาด้านสาธารณสุขอีก หนึ่งแสนล้านบาท อนาคตที่เลือกได้อนาคตไทยเข้มแข็งพัฒนาระบบน้ำเพื่อการเกษตรนะครับลงทุนพัฒนาการชลประทานสำหรับพื้นที่เกษตรเจ็ดสิบห้าล้านไร่ทั่วประเทศ สองแสนล้านบาท รวมด้านการชลประทานเพื่อการเกษตรทั้งหมด สองแสนล้านบาท คือโดยรวมประชาธิปัตย์เขากำลังจะบอกว่าของเขาดีกว่าเพราะว่ารักษาเสถียรภาพทางการคลังได้ สองคือมันโปร่งใสและสามารถลดทุจริตคอร์รัปชันได้ สามคือตอบโจทย์ความต้องการในการพัฒนาประเทศได้ สี่เป็นการใช้เงินแผ่นดินที่มีความยุติธรรมและเป็นประโยชน์ต่อคนไทยทุกคน ผมคิดว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ข้อนี้เนี่ย สามารถนำมาอธิบายสองล้านล้านบาทได้เช่นเดียวกัน คือโดยสรุปนะฮะทั้งโครงการของปชป.ไทยเข้มแข็งสองพันยี่สิบเนี่ย และโครงการพรบสองล้านล้านเนี่ยมันดีทั้งคู่มันควรจะทำสำหรับทุกๆคนที่เห็นว่าประเทศไทยนั้นอยู่ในช่วงจังหวะที่ต้องการ ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแบบยกระดับเนี่ยนะครับ เขาเห็นว่ารัฐบาลไหนเนี่ย ที่อยู่แล้วมีโอกาสทำเนี่ยควรจะทำ ไม่ว่าจะทำแบบนี้หรือทำแบบโน้นมันพอๆกันทั้งนั้น คำถามที่สำคัญก็คือว่าปชปตอนนั้นตอนที่เป็นรัฐบาลทำไมไม่ทำถ้าปชปจะถามว่าเออแล้วไทยรักไทยตอนนั้นทำไมไม่ทำคือไทยรักไทยเนี่ยเขากำลังทำอยู่เสร็จแล้วก็ถูกยึดอำนาจ นะเพราะฉะนั้นวันนี้มาทำต่อเป็นสิ่งที่ต้องทำ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมามีเรื่องของการเมืองในสหรัฐในเชิงเปรียบเทียบ คราวนี้วันนี้จะเปรียบเทียบพรรค Republican นะฮะซึ่งทำสภาคองเกรสดังไปทั่วโลกวันนี้ด้วยการปิดการทำงานของรัฐบาลโอบามาเทียบ Republican วันนี้ไม่ได้เทียบ Republican กับเสื้อแดง เทียบ Republican กับ Democrat Democrat ไทยช่วงหน้า
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ สีดูลาคลีนออกซิเจนพลัสจาก ที โอ เอ
ไว้วางใจที่จะเข้ามาอาสา
I think what we're seeing
ชัดไหมลูก
หู ชัดครับแม่
ชัดไหมเจ้าพ่อ
หูชัดมาก มันเห็นแผนเรา คมชัดมากเพราะเป็น Provision ที วี ดิจิตอล Provision คมชัดระดับโปร
ดูแลคลีนออกซิเจนพลัสมี Ultra Low วี โอ ซี และยังมีดีอะไร
ปลอดสารพิษดมได้สบาย ว่าไหม เข้าบ้านไม่ล้างเท้าอีกแล้วแต่เช็ดออกง่ายต่อได้เลยเพื่อน
สีดูแลคลีนออกซิเจนพลัส
การเป็นนักออกแบบมืออาชีพเนี่ยมันต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง
ซึ่งการออกแบบเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำผลิตภัณฑ์หรือทำสิ่งของมันสามารถออกแบบชีวิตคุณก็ได้
มันมีอะไรมากความสวยงามมันเป็นเรื่องราวครับ
งานดีไซน์มันก็มันก็สามารถที่จะมีจุดยืนของมันมีชีวิตของมัน
Cooking with Jackie ปลื้ม Explore สัปดาห์นี้นะฮะมารับประทานอาหารที่อร่อยๆนะฮะแล้วมาบุกครัวด้วยของร้านกุ้งเต้นราชพฤกษ์นะฮะปูทะเลอบวุ้นเส้นอร่อยมาก มานึ่งปลาเก๋าฮะทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
ไว้วางใจ เข้ามาอา
Um, I think what we're seeing is
รอยไทย ใครทำก็อร่อย
เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชน เชื่อและลงมือทำ ชีวิตของเราใช้ซะ ช้าง แอนด์ เอฟ ซี บาร์เซโลนา
รัฐมนตรีคลังสหรัฐเจคอบบลูได้เคยออกมาเตือนแล้วหลายครั้งนะครับว่าปริมาณหนี้สาธารณะของรัฐบาลกลางเนี่ยกำลังจะชนเพดานที่ระดับ สิบหกจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์หรือประมาณ ห้าร้อยยี่สิบหก ล้านล้านบาทนะครับซึ่งมันจะชนเพดานเนี่ยในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ขณะที่กระทรวงการคลังสหรัฐยังขาดเงินสำหรับการชำระหนี้สินอีกมากถึง สามหมื่น ล้านดอลลาร์หรือประมาณ เก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทดังนั้นหากรัฐบาลกลางเนี่ยประสบความล้มเหลวในการขยายเพดานเงินกู้ก่อนถึงเวลาวันนั้นสหรัฐนั้นจะผิดนัดชำระหนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ การเพิ่มเพดานหนี้นั้นอำนาจอยู่ที่สภาสภาคองเกรสสภาผู้แทนประชาชนของสหรัฐนะครับซึ่งในสภาล่างเสียงข้างมากเนี่ย ถูกควบคุมโดยสสของพรรค Republican นะครับ Republican มีเสียงข้างมากในสภาล่าง คราวนี้ คำเตือนนี้เนี่ยจะมีผลนะครับมีผลอย่างมากในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ถึงนี้หากสภาคองเกรส ซึ่งสสเสียงข้างมากในสภาล่างเนี่ยนะฮะก็คือ Republican เนี่ยไม่ยอมเพิ่มเพดานหนี้ให้เพราะว่าจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มเพดานหนี้อยู่ที่สภาคองเกรส เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ในการปิดทำการรัฐบาลหรือ government shutdown เนี่ย ในภาพรวมสำหรับเศรษฐกิจโลกนั้นไม่ได้เป็นประเด็นแต่ว่ามันเป็นประเด็นสำหรับเศรษฐกิจสหรัฐในความที่ว่านัยยะ สำหรับนัยยะทางการเมืองที่ออกมาจากสส Republican สายสุดโต่งสายทีปาร์ตี้และคนอื่นๆที่อยู่ในสภาล่างแล้วก็ทำงานมีอุดมการณ์ทางการเมืองที่คล้อยไปตามสสสวสายทีปาร์ตี้ก็คือว่าถึงเวลา พอมีการโหวตกันเรื่องเพดานหนี้เนี่ย ก็จะยอมให้สหรัฐอเมริกานั้นเสียอันดับความน่าเชื่อถือ ในพันธบัตร ของสกุลเงินดอลลาร์ที่มีอยู่ที่ออกโดยกระทรวงการคลังสหรัฐยอมให้เสียอันดับความน่าเชื่อถือเพื่อที่จะ ทำร้ายผลงานของประธานาธิบดีสหรัฐบารักโอบามา เพื่อที่จะลงโทษบารักโอบามาให้ประชาชนได้เห็นแสดงความไม่พอใจ กับผลงานชิ้นโบแดงนั่นก็คือกฎหมายประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือกฎหมาย เอ ซี เอ Affordable Care Act ของประธานาธิบดีสหรัฐที่เขาผลักดันจนผ่านในช่วง สอง ปีที่แล้ว นะเพราะฉะนั้นถ้าไปดูการทำงานของสส สวสายสุดโต่งสายทีปาร์ตี้ในสหรัฐเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าหลังจากที่ได้มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐไปแล้วจริงเลือกไปสองครั้งนะฮะครั้งแรกเลือกโอบามาไม่เป็นไรโอบามาเข้ามาผ่านกฎหมายประกันสุขภาพทั่วหน้า มีการเลือกตั้งมิตรรอมนีย์ของ Republican บอกว่า ไม่เอากฎหมายโอบามาแคร์โอบามาบอกว่าเฮ้ยก็ให้การเลือกตั้งพิสูจน์ การเลือกตั้งก็พิสูจน์ออกมาว่าคนอเมริกันนั้นส่วนใหญ่เลือกโอบามาและเลือกให้ โอบามาทำงานต่อหลังจากที่ผ่านกฎหมายประกันสุขภาพทั่วหน้า มันเป็นสัญญาณไปถึงสสและสว Republican ทั้งหมดว่าคนอเมริกันนั้นต้องการกฎหมายประกันสุขภาพทั่วหน้า Affordable Care Act เนี่ยของโอบามาเนี่ยเขาชอบ เขาชอบโอบามาแคร์เพราะว่ามันช่วยทำให้คนอเมริกันที่มีรายได้น้อยนั้นสามารถ เข้าถึงนะเข้าถึงการให้บริการทางการแพทย์ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่สามารถเข้าถึงได้เพราะมันแพงเหลือเกิน คราวนี้สัญญาณนี้สำหรับสสสวสายทีปาร์ตี้สายสุดโต่ง ซึ่งตอนนี้กำลังจูงจูง มันสมองของ Republican คนอื่นๆที่คล้อยตามกันไปด้วยเนี่ยนะฮะ มันเป็นมันมันเป็นมันเป็นสัญญาณไปถึงนักการเมืองที่นักการเมืองไม่ยอม get คือถ้าคุณไปดูลีลาการโต้วาทีของเท็ดครูซลีลาการ floor filibuster ของเท็ดครูซ ในสภาสูง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะที่อัดโอบามาอัดกฎหมายประกันสุขภาพ แล้วก็พยายามที่จะบอกว่าสส Republican เนี่ย ควรจะยอมให้รัฐบาลนั้นหยุดทำงาน แล้วบีบให้โอบามานั้นลงนามในพรบงบประมาณที่ทำให้มีการ ผ่อนผันการใช้กฎหมายประกันสุขภาพออกไปหนึ่งปีเนี่ยที่เท็ดครูซพูดอย่างนั้นทั้งหมดเนี่ยเท็ดครูซไม่ได้ฟังคนอเมริกันเลย ไม่ได้ฟังคนอเมริกันเลยว่าเขาให้สัญญาณมาแล้วว่าเขาชอบอย่างไรเขาชอบแบบไหน เท็ดครูซเนี่ยจริงๆแล้วใช้วาทกรรมที่คล้ายๆกับซาร่าเพเลนแต่บังเอิญซาร่าเพเลนนั้นไม่ได้เก่งขนาดเท็ดครูซแล้วก็ไม่ได้มีตำแหน่งในสมาชิก วุฒิสภา แต่ว่าวาทกรรมที่ออกมาจากสายทีปาร์ตี้ของของของอเมริกาเนี่ยเป็นวาทกรรมที่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่คนอเมริกันต้องการและเป็นวาทกรรมที่ทำให้ ภาพลักษณ์ของพรรค Republican ในสหรัฐนั้นดูเหมือนว่า ถอยหลังลงคลองมากลงไปทุกวันทุกวัน นะมันทำให้พรรค Republican นั้นเป็นพรรคที่ไม่ยอมปรับจุดยืนให้เป็นไปตามสิ่งที่คนอเมริกันนั้นต้องการหรืออย่างน้อยเป็นไปตามสิ่งที่คนอเมริกันส่วนใหญ่นั้นต้องการ มันทำให้พรรค Republican นั้นแห้งยาวคือในขณะที่สหรัฐอเมริกานั้นมีฮิลลารีคลินตันนะที่เตรียมที่จะลงสมัครประธานาธิบดีในปี สองพันสิบหก ต่อเนื่องจากบารักโอบามา Republican แห้งยาวเหมือนกับประชาธิปัตย์คือถ้าคุณไปดูท่าทีวาทกรรมของคุณสุเทพเทือกสุบรรณกับคุณพิสิทธิ์เวชชาชีวะในช่วง ประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมานะโดยเฉพาะหนึ่งปีที่ผ่านมาในช่วงที่มีการขึ้นเวทีต่างๆเนี่ยแล้วมัน hardcore มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย วาทกรรมในการบอกให้คนนั้นลืมอดีตนายกทักษิณวาทกรรมในการใส่ร้ายป้ายสีคนเสื้อแดงวาทกรรมในการที่ไม่ยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี ห้าสาม นั้นมันสะท้อนว่าแกนกลางของปชปนั้นไม่ยอมปรับจุดยืนเหมือนกับที่ทีปาร์ตี้นั้นกำลังทำให้ Republican นั้นถอยหลังลงคลอง นะฮะคือถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยประชาธิปัตย์ก็จะแห้งยาว แห้งยาวในที่นี้คืออเมริกาเนี่ยเขาจะมีประธานาธิบดีโอบามาต่อด้วยคลินตันเป็นเดโมแครตต่อกันประมาณ แปด ปี สิบ สิบ สิบสอง ปี ถ้าไม่ สิบหก ปี ประชาธิปัตย์จริงแล้วแห้งยาวมานาน แต่ว่าถ้าประชาธิปัตย์ไม่ปรับเนี่ยนะฮะแล้วประชาธิปัตย์ไม่เสนอในสิ่งที่แตกต่างเนี่ยอเมริกาก็จะมีโอบามาคลินตันคลินตันเผลอๆต่ออีก แปด ปี ทั้งหมดเดโมแครตสิบหก ปี เพื่อไทยก็จะมียิ่งลักษณ์เผลอๆต่อยิ่งลักษณ์วาระนี้ครบแน่ วาระหน้า แปด ปี หลังจากนั้นอาจจะเป็นนายกคนอื่นในเพื่อไทยอีก สี่ ปี สิบสอง ปี ผมไม่รู้จะอะไรจะเกิดขึ้นแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยถ้า Republican ไม่เปลี่ยนจุดยืน แล้วเป็นไปตาม Tea Party เดโมแครตคุมเกมยาว ถ้าประชาธิปัตย์ไม่เปลี่ยนจุดยืน ไม่หาหัวหน้าพรรคใหม่ ไม่ปฏิรูปโครงสร้างพรรคปฏิรูปนโยบายพรรคให้เป็นไปตามที่ประชาชนต้องการมากขึ้น ไม่ทำให้พรรคนั้นเสรีนิยมมากขึ้นในเชิงนโยบาย ประชาธิปัตย์ก็จะแห้งยาว แห้งยาวไม่ใช่เฉพาะในช่วง สามสี่ ปีข้างหน้า แต่ว่าแห้งยาวอีกประมาณ แปด ปี ถ้าไม่ใช่ สิบ ปี ถ้าไม่ใช่ สิบ ปี นะเพราะฉะนั้นดูดูการเมืองณเวลานี้ เดโมแครตในเมืองไทยเนี่ยควรจะเรียนรู้ จากสิ่งที่ Republican นั้นกำลังทำตนเองให้พังในสหรัฐ ไม่งั้นก็จะเป็น minority party หรือ party แห่งเสียงข้างน้อยตลอดกาล พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาพูดถึงเรื่องของเท็ดครูซนะครับ คนที่เป็นหัวหอกในการ ทำลายกฎหมายประกันสุขภาพของบารักโอบามาเนี่ยนะฮะ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
ทำไมถึงเลือกสีย้อมไม้เบเยอร์
เบเยอร์เขาอันดับหนึ่งเรื่องโชว์ลายไม้
ของเบเยอร์เขาทนจริงๆ ผมมั่นใจ
เบเยอร์ขายเร็วจนส่งแทบไม่ทันเลยค่ะ
เชื่อมั่นสีย้อมไม้อันดับหนึ่ง
ต้องเบเยอร์
ต้องเบเยอร์ ต้องเบเยอร์
ต้องเบเยอร์เท่านั้น
เปิดโลกในมุมมองใหม่ที่แตกต่าง หลากหลายเรื่องราวหลากหลายวัฒนธรรมที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ติดตามได้ในรายการ Global Village ทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทาง Voice TV
สารพันเมนูและ ดี ไอ วาย ที่คุณทำเองได้ง่ายๆ สวนและการตกแต่งบ้านจากกูรูคนเก่ง ไอเดียน่ารู้และร้านค้าที่คนรักบ้านห้ามพลาด ทุกสาระน่ารู้เกี่ยวกับบ้าน Cozy Living ตอบครบจบทุกไอเดีย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ทาง Voice TV
จุดเริ่มต้นที่ทำให้เราสนใจในกวีคืออะไร คือเรียกว่าเกิดอาการรักแรกพบ
เอ่อถ้าเกิดจะเปรียบเทียบอย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็คือเหมือนเราตกหลุมรักใครสักคนนะ
ลุ้นรถรวยทองร้อยวันร้อยรางวัลกับบัตรออมสิน โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า Home Pro
คือปกติแล้วของไทยเนี่ยมีพรบงบประมาณใช่ไหมฮะพรบงบประมาณก็เป็นพรบงบประมาณ แต่ว่าของอเมริกาเนี่ยเขามีการลงมติในสภาเพื่อพูดง่ายๆให้ให้เงินให้งบประมาณประธานาธิบดีในการนำไปใช้ในการทำงานนำไปใช้ในการทำงานก็คือนำไปใช้ในการ จ่ายเป็นงบประมาณให้กับหน่วยงานต่างๆนะฮะในรัฐบาลสหรัฐในรัฐบาลกลางสหรัฐถ้าเกิดไม่มีการให้งบประมาณจากสภาคองเกรสถึงเวลาเนี่ยเขาก็ไม่มีงบประจำปีหรือประจำในช่วงสามเดือนหรือหกเดือนข้างหน้าสำหรับการใช้จ่ายคราวนี้งบตามธรรมดาเนี่ยที่มีอยู่มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วจากเดิมที่มีมาเพราะฉะนั้นเวลารัฐบาลกลางไม่ได้งบประมาณมาเพิ่มเติมในช่วงนี้จากสภาคองเกรสอย่างที่เขาทำในรอบนี้เนี่ยนะฮะ ก็จะกระทบแต่ว่ากระทบเฉพาะบางส่วนนะฮะยกตัวอย่างมีพนักงานในที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐของสหรัฐเนี่ยประมาณสองล้านแปดแสนคนแต่ที่จะตกงานชั่วคราวเนี่ยก็มีอยู่ประมาณแปดแสนคน แต่ไม่ใช่ว่าจะจะตกงานกันหมดนะฮะ ยกตัวอย่างถ้าหน่วยงานอย่างเช่น ไอ อาร์ เอส หรือกรมสรรพากรของสหรัฐเนี่ยก็จะมีคนที่จะต้องหยุดงานไปชั่วคราวเยอะหน่อย แต่บางบางกระทรวงบางหน่วยงานก็ไม่เป็นปัญหาเช่นกระทรวงกลาโหมนะฮะ ถ้าไปดูถึงตำแหน่งประธานาธิบดีโอบามาก็จะได้เงินเดือนเหมือนเดิม สี่แสนเหรียญสหรัฐ นะฮะอันนี้ไม่ได้รับผลกระทบ บางหน่วยงานได้รับผลกระทบ บางหน่วยงานไม่ได้รับผลกระทบ บางเรื่องเป็นเรื่องเล็กๆ อย่างเช่นสวนสาธารณะทั่วประเทศก็จะต้องปิดถ้าเป็นสวนสาธารณะของรัฐบาลกลาง นะครับบางเรื่องเป็นเรื่องใหญ่อย่างเช่นโครงการของภาครัฐที่ให้วัคซีน ป้องกันไข้หวัดใหญ่ที่มีนะทั่วประเทศที่เป็นการให้จากรัฐบาลกลางงบประมาณในส่วนนั้นก็ถูกตัด มันก็ไม่มีนะเพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องใหญ่ในบางมิติแต่เป็นเรื่องเล็กในบางมิติอย่างที่ผมบอกมันเป็นสัญญาณในอนาคตว่าสสสวกลุ่มกลุ่ม Tea Party Republican นั้นพร้อมที่จะหักประธานาธิบดีโอบามาถึงขั้นที่จะไม่เพิ่มเพดานหนี้เขาจะไม่เพิ่มจริงหรือเปล่ามีเวลาประมาณสองอาทิตย์ให้เราได้ดู คนเมื่อกี้ที่คุณเห็นเนี่ยคือเท็ดครูซนะฮะนี่คือแฮร์รี่รีดซึ่งเป็น ผู้แทนเสียงข้างมากในสภาในสภาสูงเป็นเดโมแครตแต่คนเมื่อกี้เนี่ยคือเท็ดครูซซึ่งที่หวีผมแบบเรียบๆหน่อยนะฮะเท็ดครูซนี่ให้จับตามองดีๆชื่อเต็มคือราฟาเอลเอ็ดเวิร์ดเท็ดครูซจบ ปริญญาตรีทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจาก โรงเรียนที่มีชื่อว่า Woodrow Wilson School of International Affairs ซึ่งสอนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและเขาจบ cum laude ซึ่งก็คือเทียบเท่าเป็นเกียรตินิยมนะฮะไปเรียนต่อที่ Harvard จบกฎหมาย Harvard จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง Magna cum laude เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เท็ดครูซเนี่ยจะพูดถึงเพราะว่าคนคนนี้จะมาเป็นตัวแทนของพรรค Republican ในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปีในปี สองพันสิบหก เงินที่เขาจะสามารถระดมทุนนะฮะ จาก กลุ่มธุรกิจที่หนุน Tea Party อย่างเช่น Koch Industry นั้นเขาน่าจะได้มหาศาล เขามีทักษะในการโต้วาทีนอกเหนือไปจาก ประวัติด้านการศึกษาที่เมื่อกี้พูดถึงเนี่ยนะฮะทักษะในการโต้วาทีถ้าคุณย้อนกลับไปดูผลงานเขาเนี่ยในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าสอง เขาเป็นแชมป์โต้วาทีอันดับที่หนึ่งของอเมริกา ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เขาเป็นอันดับที่สามของโลก ในการโต้วาที ให้โอบามาเจอคนนี้โอบามาก็แพ้ ให้ฮิลลารีเจอเท็ดครูซในการโต้วาทีฮิลลารีก็แพ้และแพ้ขาดลอย ประเด็นของเท็ดครูซอยู่ด้วยว่าเขาจะได้เป็นตัวแทน Republican จริงหรือเปล่านะครับจะต้องมีคนอื่นที่เขา มานั่งมานั่งต่อสู้กันด้วยไม่ใช่เขาอยู่ดีจะได้อย่างอัตโนมัติแต่ว่าสสสาย Tea Party จับตาดูให้ดีๆฮะ นะฮะคนนี้เท็ดครูซจะผงาดขึ้นมาเป็นผู้นำพรรค Republican และจะชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี สองพันสิบหก Daily Quote วันนี้นะครับไปกันที่ เรื่องที่จะพูดมาพักใหญ่แล้วนะฮะ เขื่อนแม่วงฮะ อาจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐบอกว่ากลุ่มคนเสื้อแดงนั้นเป็นคนกลุ่มใหญ่จึงมีความเห็นที่หลากหลายได้ไม่มีความจำเป็นเลยที่คนเสื้อแดงทั้งหมดต้องเห็นด้วยกันเรื่องเขื่อนแม่วง อาจารย์ก็พูดจริงคือเรื่องเขื่อนแม่วงผมคิดว่าคนเสื้อแดงไม่ได้เห็นด้วยกัน คือคนเสื้อแดงบางกลุ่มเห็นด้วยว่ารัฐบาลควรจะทำโครงการนี้และมองว่าคนที่ขัดกับโครงการนี้คือขัดกับรัฐบาลไปด้วย คือถ้ามองอย่างนั้นก็อาจจะไม่แฟร์เพราะบางคนนั้นไม่เอาโครงการนี้แต่เอารัฐบาลนี้ แต่ว่าผมคิดว่าเสื้อแดงสายหัวก้าวหน้าแบบที่ไม่ใช่สายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ก็อาจจะชอบเขื่อน นะฮะจริงๆแล้วพูดตามตรงผมดูเนี่ยผมอยากได้เขื่อนเพราะว่าเขื่อนมันเป็น one stop solution คือคุณคุณบริหารจัดการน้ำมันมีระบบชลประทานที่ตามมาคุณป้องกันการน้ำท่วมคุณปั่นไฟฟ้าก็ได้นอกเหนือไปจากนั้น คุณ คุณให้ในสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์นี่เป็นสิ่งที่ไม่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงให้เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนา สำหรับคนที่เขาอยู่ในพื้นที่ คนที่อยู่ในพื้นที่เขาต้องการเขื่อน ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ไปโหวตกันก็ได้ เขาต้องการเขื่อนเขื่อนเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนา คนที่ไม่ได้อยู่ในป่าที่เป็นนักสิ่งแวดล้อม นักอนุรักษ์ป่า ไม่ค่อยต้องการเขื่อน มันแปลกดีเหมือนกัน พูดถึงเรื่องแปลกดีเหมือนกันนะครับคดีใหญ่วันนี้คุณสนธิลิ้มทองกุลโดนไปอีกสองปี บางคนเขาบอกว่าหมองูตายเพราะงูนะฮะ ผมนึกถึงเรื่องนี้แล้วผมนบนึกถึงสำนวนภาษาอังกฤษสำนวนภาษาไทยคือหมองูตายเพราะงูสำนวนภาษาอังกฤษคือ you live by the sword you die by the sword ปัญหาคือว่ามันไม่มีใครตายไงฮะ แล้วไม่มีใครติดคุกไงฮะ คือผมไม่ได้เห็นว่าจริงๆแล้วคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่ควรจะมีการประกันตัวผมไม่ได้เห็นว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองนั้นควรที่จะมีการจำคุกกันทุกคดีจริงๆแล้วถ้าไปดูเนี่ยนะมันไม่ค่อยเป็นธรรมด้วยซ้ำไปที่ไม่มีการปล่อยให้มีการประกันตัวเลยสำหรับคนคนอื่น แต่ว่าคดีนี้ถ้าคุณไปดีไปดูคนคนอื่นเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะเสื้อแดงเนี่ย ไม่มีนะฮะที่ได้ประกันตัว ไม่มีเลย ติดคุกหมดติดคุกหมดตั้งแต่วันแรกเนี่ยส่งมอบตัวติดคุกนะฮะ ยังไม่ถึงขั้นสุดท้ายติดคุกแล้ว แต่คุณสนธิ ได้รับการประกันตัว แค่ห้าแสน ที่สำคัญคือ แล้วคนอื่นนะทำไมไม่ได้รับการประกันตัว Live by the sword did not die by the sword หมองู ควรจะตายเพราะงู แต่วันนี้ไม่ได้ตายเพราะงูไม่ได้ติดคุกเพราะงู นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
I think what we're seeing is